ให้ในเด็กลูกสาวเขาไปรถเขาดีแล้ว คุณดินต้องไปกับผม เพราะนายหัวสั่งมาว่า ให้ผมกับคุณดิน อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ห้ามคลาดสายตา
มันเรื่องอะไรกันนะฮะ
เป็นทางการต้องติดกระดุมครับ
พอแล้วนายน้อมไม่มีอะไรผิดที่ผิดทางหรอกนะ
มีสิครับยังมีอีกครับนี่ไง แหม ฝุ่นคลักเลย ที่รองเท้าเนี่ยนะ
อุ้ยนายน้อมไม่เป็นไรผมทำเองได้
ไม่เป็นไร ยืนตัวตรงๆครับนิ่งๆครับเดี๋ยวเสื้อผ้ายับหมดครับเอาแขนแนบลำตัวอย่างเงี้ย เฉยๆนะ ต้องระวังนะครับ งานฝุ่นเนี่ยต้องหลบให้ดีนะครับ ต้องดูทุกฝีก้าว เอาข้างหลังหน่อยแล้วกันแน่ สำคัญเหมือนกันเดี๋ยวก็เห็นข้างหลังไม่หล่อ
ผมชื่อเด่นครับคุณฟ้ากระจ่างครับ และนี่ดวงยี่หวาลูกสาวผมเองครับ
สวัสดีค่ะ คุณฟ้ากระจ่าง
สวัสดีครับ คุณดวงยี่หวา
อ้าว มาแล้วเหรอดวง วันนี้สวยยังเลยนะ อ่ะนายเด่น เดี๋ยวนายเด่นไปกับรถ พี่ฟ้ากระจ่างนะ ส่วนดวงเดี๋ยวให้มากับรถผม
ให้ในเด็กลูกสาวเขาไปรถเขาดีแล้ว คุณดินต้องไปกับผม เพราะนายหัวสั่งมาว่า ให้ผมกับคุณดิน อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ห้ามคลาดสายตา
มันเรื่องอะไรกันนะฮะ ไม่เอาด้วยหรอก
แต่พี่ดินต้องทำค่ะ คุณลุงถึงสั่งให้ทรายมาด้วยอีกคน เพื่อให้ช่วยพี่จ้าง ควบคุมพี่ดิน
อย่ามาโกหกกันซะยากเลย
ถ้าคุณลุงไม่สั่ง ทรายจะกล้าตามไปด้วยเหรอคะ คุณลุงบอกว่าให้พวกเราสามคน พี่ดิน พี่จ้าง แล้วก็ทรายอยู่ด้วยกันตลอดเวลา และทำให้ทุกๆคนเห็นว่าพวกเราสามคนเป็นพี่น้องที่รักและสนิทสนมกันมากที่สุด และให้ทรายทำยังไงก็ได้นะคะ เพื่อให้พี่จ้างได้ถ่ายรูปคู่กับกำนันนวล และให้คนเอารูปไปลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในวันพรุ่งนี้ให้ได้ ถ้าไม่ได้ ทรายคงโดนตำหนิแน่นอนเลยค่ะ
ไปกันเถอะดวง
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอ ฉันขอให้รู้ไว้สักอย่าง ว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป